บทสวดมนต์บูชาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง นักษัตร เสริมสิริมงคลชีวิต เปิดดวงโชคลาภ ดวงดีตลอดทั้งปี การสวดมนต์บูชาไหว้พระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง นักษัตร และการสวดคำไหว้บูชาพระธาตุนั้น คือหนึ่งในวิธีเสริมดวงที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่ทำบุญไหว้พระเสริมดวงช่วงปีใหม่หรือแก้ชงในช่วงตรุษจีนเท่านั้น แต่เรายังสามารถไปไหว้พระธาตุได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะวันสำคัญทางศาสนา บทสวดมนต์บูชาพระธาตุประจำคนเกิดปีเถาะ พระธาตุแช่แห้ง วัดพระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาธาตุภูตา อะตุลานุภาวา จิรัง ปฏิฏฐิตา นันทกัปปะเก ปุเล เทเวนะ คุตตา วรพุทธธาตุง จิรัง วันทามิ หันตัง ชินะธาตุโย โสตถาคตัง อหังวันทามิสัพพทา อหังวันทามิทูละโต ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ และท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อบอกบุญกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ